ไปชูป้ายรณรงค์เลิก112ตอนที่ขบวนเสด็จมีพิธีการที่นั่น ก็อ้างว่าไปทำกิจกรรมสำรวจถามความเห็นของประชาชนเกี่ยวกับขบวนเสด็จสร้างความเดือดร้อนหรือไม่ตะวันเนี่ยนะถูกควบคุมตัวขณะพยายามเข้าไปใกล้กำแพงพระบรมมหาราชวังเพื่อทำกิจกรรมยกเลิก112อีก ทำไมถึงได้มีการมอบรางวัลให้คนเหล่านี้เพราะมันสอดรับพอดีกับการเคลื่อนไหวในช่วงใกล้เลือกตั้ง
ค่ะ
แล้วถ้าย้อนกลับไปตะวันกับแบมนะมีพฤติกรรมอย่างไรบ้าง ย้อนดูสั้นๆแค่บางส่วนนะครับ เมื่อธันวาคมปี 2564 นะก็มีการไปเคลื่อนไหวนะที่วงเวียนใหญ่ นะโดยตะวัน นะได้มีการให้สัมภาษณ์ถึงเหตุการณ์ นะเธอไปกับสายน้ำและใบปอ เนี่ยตั้งแต่ตอนโน้นนะฮะ
ค่ะ
จุดเริ่มต้นที่เริ่มออกมาเคลื่อนไหว ไปชูป้ายรณรงค์เลิก112ตอนที่ขบวนเสด็จนะ มีพิธีการที่นั่น นะอันนี้คือธันวาคมปี 64 แล้วเจ้าที่ก็เข้าไปควบคุมตัวไว้นะแล้วก็ 25 ธันวา
ค่ะ
64 นะ นี่ ก็ไปชูป้ายที่ไอคอนสยาม ที่มีการแสดงน้ำพุฮะ
ค่ะ
นะแล้วก็เนื้อหาในป้าย นี่ฮะ ก็เป็นการ พูดถึงมาตรา 112 นะยกเลิก 112 มีการตะโกนนะให้ยกเลิก 112 นะเนี่ย แล้วก็ถัดมาฮะ ต้นปีที่แล้วกุมภา65นะ ก็อ้างว่าไปทำกิจกรรมสำรวจถามความเห็นของประชาชน เกี่ยวกับขบวนเสด็จสร้างความเดือดร้อนหรือไม่
ค่ะ
แล้วก็อ้างว่าให้คนทำโพลติดแปะนะแปะสติกเกอร์
ติดสติกเกอร์
แล้วก็คนหนึ่งก็แปะได้มากกว่าหนึ่งอันด้วย
ค่ะ
นะแต่จริงๆเนี่ยมันไม่ใช่โพลนะ เนี่ย แล้วก็ไปอ้างว่าเนี่ยมีแต่คนเห็นด้วยนะ ว่าเดือดร้อนแต่จริงๆไม่ใช่ไม่สามารถอ้างอิงได้ว่าโพล
ค่ะ
คนหนึ่งนี่แปะมากกว่าหนึ่งอันนะ แล้วก็ถัดไปอีกนะก็ไปทำกิจกรรมแบบเนี้ยนะอยู่ตามที่ต่างๆนะฮะ ที่พารากอนสยามเซ็นเตอร์นะ แล้วก็ไปเคลื่อนไหว ในอีกหลายครั้ง นะแล้วก็เมื่อ 26 กุมภาพันธ์ปี 65 นะ26 กุมภาพันธ์ปี 65 ก็มีรายงานข่าวว่าตะวันเนี่ย นะถูกควบคุมตัวขณะพยายามเข้าไปใกล้กำแพงพระบรมมหาราชวังเพื่อทำกิจกรรม นะยกเลิก 112 อีก
ค่ะ
นะอันนี้กุมภาพันธ์ปี 65 แล้วก็หลังจากนั้นมีนาปี 65 นะ เจ้าหน้าที่ก็ได้มีการควบคุมตัว นะไปยืนไลฟ์สดนะก่อนที่ขบวนเสด็จนะบริเวณถนนราชดำเนินนะเจ้าหน้าที่ก็ควบคุมตัวไว้ก่อน นะ นี่ฮะ แล้วก็หลังจากนั้น ก็ถูกดำเนินคดีนะฮะแจ้งข้อหานะ112 116นะเพิ่มเติมอีกนะ แล้วก็ต้นปีที่ผ่านมาทีนี้มกรา66นะ ก็ทำกิจกรรมเนี่ยถอนประกันตัวเอง เลือดต้องแลกเลือดนะ นี่เอาของเหลวสีแดงไปเทสาดนะ แล้วก็หลังจากนั้นก็ไปขอถอนประกันตัวเองเพื่อไปอดอาหารในคุกทีนี้แล้วก็เคลื่อนไหวอีกระลอกหนึ่งฮะ
ค่ะ
จนกระทั่งต่อเนื่องมาจนถึงปัจจุบันอ้างว่าอดอาหารอดข้าวอดน้ำ หลังจากนั้นก็ปรากฏว่ายอมรับว่ากินน้ำแล้วก็เติมสารอาหารนะแล้วหลังจากนั้นก็เลิกอด แล้วหลังจากนั้นก็ออกมาเคลื่อนไหว ร่างกายสภาพร่างกายฟื้นตัวเร็วมากนะ นี่ มกรา66นะก็ประกาศอดในเรือนจำนะแล้วหลังจากนั้นก็ออกมาทีนี้ นะ ออกมาเคลื่อนไหวนะแล้วก็มีการไปที่เวทีการเมืองทีนี้พอใกล้เลือกตั้ง
ค่ะ
ไปที่เวทีพรรคต่างๆนะ ไปที่เวทีพรรคก้าวไกล นะก็ไปชงคำถามให้พิธาอย่างเงี้ยนะเนี่ย ไปที่เวทีเพื่อไทยนะที่อยุธยาถ้าจำกันได้
ค่ะ
นะเนี่ย แล้วก็ไปที่เวทีของพลังประชารัฐ นะ แล้วก็มีการปะทะกับกาด ตอนแรกก็ไปจ่ออยู่ข้างเวทีเลยฮะ แต่ก็หลังจากนั้นก็ถูกกันออกไปเวทีพลังประชารัฐนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็หลังจากนั้นก็มีการกระทบมีการปะทะกันกับกาด แล้วก็ไปดูคลิปว่าใครต่อยใครก่อนก็ไปพบว่า เวทีพลังประชารัฐฮะ นะ ก็ไปพบว่ามีการต่อยก่อน
ค่ะ
นะแต่เวลาถูกถามเนี่ย สายน้ำก็ตอบไปอีกทางหนึ่งนะอันนี้คือที่มาที่ไปนะแล้วก็เดี๋ยวจะมีภาพตรงเวทีพลังประชารัฐว่าเป็นยังไงนะ
ค่ะ
อันนี้คือที่มาที่ไปของคนกลุ่มนี้ นะแล้วก็วันนี้ก็ได้รับรางวัลว่ามีส่วนสร้างอนาคต ที่ดีนะ
ไปข้างหน้า
ได้รับรางวัลการยกย่อง แล้วในขณะเดียวกันคดีก็มีคดี112ติดตัวนะ มีสิทธินะที่องค์กรไหนอยากจะให้รางวัลก็ให้ได้
ค่ะ
แต่คำถามสำคัญสังคมก็มีสิทธิ์ตั้งคำถาม แล้วก็ยิ่งถ้าเป็นหน่วยงาน ของรัฐเนี่ยแล้วไปสนับสนุนเนี่ย ก็ยิ่งต้องถูกตั้งคำถามและถูกตรวจสอบได้นะว่าจุดยืนเนี่ยเป็นอย่างไร
ไม่พลาดข่าวสำคัญระดับท็อปได้ง่ายๆ ทุกที่ทุกเวลากับแอปพลิเคชัน Top News รับการแจ้งเตือนข่าวสารใหม่ แชทคุยหน้าไลฟ์ได้ ดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ทั้ง App Store และ Play Store